สวัสดีครับพี่น้องที่รัก พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผมให้หัวข้อว่าแบบอย่างคำทูลขอนะครับในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดก็คล้ายๆกับบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง และหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับก็คือเป็นการระบายถึงความทุกข์ใจและจากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับผู้เขียนในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนแต่รู้ว่าเขาเนี่ยนะครับได้ระบายความทุกข์ใจออกมาด้วยหัวใจที่เป็นแบบอย่างกับเราผมอยากจะอ่านในข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะฮะบอกว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์ข้าพระองค์ขอทรงรีบตอบข้าพระองค์ขอเงียบพระกรรณฟังเสียงข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ขอให้คำอธิษฐานของข้าพระองค์เป็นดังเครื่องหอมต่อพระพักตร์พระองค์และที่ข้าพระองค์ยกมือขึ้นอธิษฐานเป็นดังเครื่องสัตวบูชาในเวลาเย็น ในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้เนี่ยนะครับ คนที่เขียนพระคัมภีร์ตรงนี้เป็นแบบอย่างกับเราประการที่หนึ่งเขาเขามีหัวใจปรารถนาเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าในข้อที่สองที่เราอ่านมาสักครู่นี้นะครับเขาบอกว่าขอให้คำอธิษฐานของข้าพระองค์เป็นเหมือนดังเครื่องหอมและ ให้เมื่อข้าพระองค์ยกมือขึ้นพระเจ้าจะพอพระทัยนั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาอธิษฐานสิ่งที่เขาดำเนินชีวิตนั้นขอให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าดังนั้นเองเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะทูลขอต้องถามตัวเองเดี๋ยวว่าเราทำตามคำของพระเจ้าหรือเปล่านะครับเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับประการที่สองก็คือใจที่ระแวดระวังต่อความผิดบาปในข้อที่สามข้อที่สี่ก็ได้ผู้เขียนเนี่ยนะครับก็บอกว่าขอพระเจ้าตั้งยามที่ริมฝีปากของเขานะครับอย่าให้เขาเอนเอียงไปยังความชั่วแต่กันเองคนที่เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับเขาละแม่ระแวดระวังชีวิตของเขาที่จะไม่ทำความผิดความบาปเริ่มต้นที่เรื่องปากแน่นอนครับว่าคนเราผิดเรื่องปากง่ายที่สุดใช่ไหมครับดังนั้นเองเราอธิษฐานกับพระเจ้าไม่อย่าสักแต่ใช้ความเชื่อของเราต้องกลับมาสำรวจตัวเองว่าวันนี้เราระแวดระวังความผิดความบาประวังที่จะพูดไม่ทำร้ายใครไหมนะครับระวังที่จะให้ลิ้นของเราเป็นลิ้นแห่งคำหนุนน้ำใจหรือไม่ นะครับและใจของเราโอนเอียงไปหาความชั่วไหมนั่นคือประการที่สองนะครับ ในประการที่สามก็คือใจถ่อมนะครับฟังคำตักเตือนในข้อที่ห้าได้กล่าวว่า ขอให้คนชอบธรรมตีข้าพระองค์ด้วยความเมตตาเขาบอกให้คนชอบธรรมตีเขาเลยครับเพราะคนชอบธรรมก็จะไม่ตีเพราะอยากจะตีแต่คนชอบธรรมคำว่าตีในที่นี้ก็คือหมายถึงสอนเขาติเตือนเขานะครับแล้วก็บอกว่าสิ่งนี้เป็นน้ำมันวิเศษเลยนะครับเป็นน้ำมันอย่างดีจำไว้เลยนะครับว่าการเตือนของคนอื่นเนี่ยนะครับที่รักเราเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นคนดีก็เป็นสิ่งยอดเยี่ยมมากดังนั้นเองอย่าปฏิเสธคำตักเตือนของคนที่รักเรานะครับและเป็นคนดีนะครับใจยอมถ่อม เพื่อจะฟังคำตักเตือนประการที่สี่ก็คือใจเชื่อ แม้จะต้องรอคอย ในพระคัมภีร์ในข้อแปดนะครับเขาได้พูดทูลกับพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้าตาข้าพระองค์เพ่งมองพระข้าพระพระองค์ข้าพระองค์ลี้ภัยขอย้ายข้าพระองค์ขาดใจเขารู้ว่าบางครั้งในการอธิษฐานเนี่ยนะครับเหมือนจะขาดใจครับแล้วเขาขอกับพระเจ้าในข้อที่เจ็ดเนี่ยบอกว่า เขากระดูกจะหักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ยังรอคอยพระเจ้านะครับเขามีความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงฟังเขาและเขารอคอยพระองค์นั่นคือสิ่งที่เราควรจะทำนะครับเพ่งตาที่พระเจ้ารอคอยการช่วยเหลือจากพระเจ้าแม้จะดูเหมือนลำบากมากสุดท้ายประการสุดท้ายก็คือใจที่จดจ่อกับพระผู้ช่วย ข้อที่เก้าเขาบอกว่าขอพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์พ้นจากกับดักของคนที่หวังกับดักข้าพระองค์ และบ่วงแร้วของพวกที่ทำชั่วพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าไม่ว่าศัตรูจะวางอะไรไว้เขามั่นใจเขาว่าการจดจ่อกับพระเจ้าทำให้เขาผ่านไปได้แต่นั่นเองนะครับห้าประการประการที่หนึ่งก็คือใจปรารถนาที่จะพอพระทัยอันที่สองใจระแวดระวังความผิดบาปใจถ่อมเพื่อจะฟังคำตักเตือนใจเชื่อคำตอบแม้ว่าจะยังไม่ได้รับคำตอบนะครับแม้ต้องรอคอยและสุดท้ายก็คือใจจดจ่อกับพระผู้ช่วยขอพระเจ้าอวยพรครับ